ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีวัดเก่าแก่ที่คนในชุมชนให้ความเคารพนับถืออย่างมาก วัดนี้มีมัคทายกชื่อว่าทิดกร ซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลการบริจาคทานของชาวบ้านทุกคน ด้วยความรับผิดชอบที่เขามีในหน้าที่ทำให้ชาวบ้านไว้วางใจให้ทิดกรเก็บรักษาเงินบริจาคทั้งหมด แต่ใครจะรู้ว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้การกระทำของเขา ทิดกรเป็นคนที่มีอุปนิสัยขี้เหนียวและโลภ เขาไม่เคยเอาเงินบริจาคของชาวบ้านไปใช้จ่ายในสิ่งที่ควรจะเป็น เช่น การบูรณะวัดหรือสร้างโบสถ์ที่ชาวบ้านต้องการ แทนที่เขาจะใช้เงินเหล่านั้นในทางที่ดีกลับพาครอบครัวไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น การดื่มเหล้าเบียร์และซื้อของฟุ่มเฟือยในชีวิตประจำวัน หลายเดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่ามัคทายกทิดกรไม่เคยรายงานเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินและบริจาคเลย เมื่อถามถึงเงินที่เหลืออยู่ เขาก็โกหกบอกว่ามีเงินไม่พอและต้องการให้ชาวบ้านบริจาคเพิ่ม เพื่อสร้างโบสถ์ที่ทุกคนต้องการ แต่ในความเป็นจริง เงินที่บริจาคไปกลับถูกไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม และไม่มีการสร้างโบสถ์อย่างที่บอก วันหนึ่ง เจ้าอาวาสเริ่มสงสัย และได้เรียกทิดกรมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ แต่ทิดกรกลับบ่ายเบี่ยงและพูดจาโกหกเหมือนเดิม ชาวบ้านบางคนเริ่มรู้สึกไม่พอใจ และอยากให้มีการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของวัด แต่ทิดกรก็ใช้คำพูดหวานๆ พูดว่าถ้าไม่มีเงินเพิ่ม โบสถ์ก็จะไม่ได้สร้าง ทำให้ชาวบ้านต้องยอมรับการบริจาคใหม่ต่อไป จนกระทั่งในคืนหนึ่ง ที่วัดแห่งนี้ เงียบสงบผีเปรตที่ไม่ได้รับการสรรเสริญจากการกระทำชั่วของทิดกร ได้เข้ามาเฝ้าติดตามเขา ผู้คนที่ไปทำบุญที่วัดเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ในความมืด ทิดกรเริ่มรู้สึกเจ็บป่วยอย่างหนักโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน เขาไม่สามารถรักษาตัวเองได้ ไม่ว่าจะพยายามไปหาหมอหรือใช้ยาหลายครั้ง แต่ความเจ็บปวดก็ไม่สามารถหายได้ จนในที่สุดเขาล้มลงและตายในสถานที่ทรมานอย่างไม่มีทางเยียวยา หลังจากที่ทิดกรเสียชีวิต ชาวบ้านเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมเขาถึงต้องเจ็บป่วยและตายไปอย่างรวดเร็ว เจ้าอาวาสจึงได้ทำการสืบสวนและพบว่า มัคคทายกทิดกรได้ใช้เงินวัดในทางที่ผิด และเอาแต่กินดื่มไปกับครอบครัว แทนที่จะนำไปสร้างบุญและช่วยเหลือพัฒนาวัด ในคืนหนึ่ง ชาวบ้านที่ไปทำบุญที่วัด ได้ยินเสียงร้องคำรามดังมาจากบริเวณเจดีย์ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีใครบางคนที่เคยเห็นทิดกรในวัดได้พบกับวิญญาณของเขา เขากลายเป็นผีเปรตที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่มีวันสิ้นสุด วิญญาณของทิดกรในสภาพของเปรตเฝ้ากระซิบถึงความผิดของตัวเอง ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างตกใจและเริ่มพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น พวกเขาตระหนักถึงบทเรียนจากความผิดพลาดของทิดกรที่เคยใช้เงินของวัดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและได้กลายเป็นเปรตที่ต้องทนทุกข์ทรมานที่เขาทำบาป จากนั้นทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมวัด ชาวบ้านก็จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของมัคทายกทิดกร และผีเปรตที่เฝ้าวัด เพราะเขาคือบทเรียนที่เตือนใจ ให้ทุกคนรู้จักใช้เงินและทรัพยากรในทางที่ถูกต้อง ไม่หลงไปตามกิเลสและความโลภเหมือนทิดกรเคยทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ